นั่งหลับแล้ว สองพี่น้องนั่งหลับแล้วทั้งเอซี่เดเอ เอย่าเอาตื่นละ หลับ กินข้าว ข้าว
ในประเทศจีน แล้วก็เชื่อมั่นว่า
ให้เล่นไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปนอนในมุ้ง ให้เข้านอนในมุ้งให้เล่นไปก่อน
มันสามารถทำได้ จะทำให้เราสามารถขยับ
เฮียโม อันนี้เฮียโมประธานบริษัท
ใน
ส่วนนู่นในมุ้ง
อันนี้ประกอบเรื่อง
ต้นหอม
เรื่องที่สองคือ
ต้นหอม
เออที่รู้ก็คือว่าหลายท่านเนี่ยก็เคยไปเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้ว
ต้นหอ ม บ้านเดซี่กับบ้านเด เอย่า
ทรี ดี Move Eye ที่วันเซ็นเซอร์อัจฉริยะผสาน
<laughs> วิ่งมาต้นหอม
Fast Cooling เอ ไอ เย็นเร็วสองทิศ